สวัสดีครับ ผมนายพิตรีบากา รหัส ศูนย์สามหนึ่ง สาขาพละศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการจับไม้ของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับสำหรับวิธีการจับไม้จะมีอยู่สองแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งการจับแบบจับมือ รูปแบบที่สองการจับแบบปากกา เราจะมาเรียนรู้วิธีการจับแบบรูปแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ การจับแบบจับมือ เราจะนำไม้สอดอยู่ระหว่าง นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ โดยนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการจับนะครับสำหรับวิธีที่สองการจับแบบปากกา เราจะนำไม้อยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ โดยเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้อยู่ชิดกัน และนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยอยู่ด้านหลังนะครับ ลักษณะการจับไม้นะครับ วันนี้ก็จะมีการจับไม้อยู่สองรูปแบบนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ